แม่นาง ท่ามกลางป่าเขาเช่นนี้ เหตุใดท่านถึงได้มาอยู่คนเดียว ท่านไม่กลัวบ้างหรือไร
คุณชาย ท่านดูซิว่าดอกไม้เหล่านี้ ภูเขา สายน้ำ และสิงสาราสัตว์ จะมีอันใด ที่น่ากลัว มนุษย์ ยังน่ากลัวซะกว่าอีก
แม่นาง ท่านพูดราวกับว่า
ท่านพูดราวกับว่า ท่านรังเกียจเดียดฉันในความเป็นมนุษย์อย่างนั้นแหละ เฮีย เฮีย
ท่านพูดราวกับว่า
พอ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  ว่าไม่ส่งไม่ซ้อมมันละ ซ้อมกี่ทีอ่ะเฮียก็ผิดทุกทีเลยอ่ะอ้วไม่มีอารมณ์จะซ้อมแล้ว
อาหนัน อัวขอโทษนะ อัวจะตั้งใจไม่ให้ผิดอีกแล้ว หรืออย่าลมเสียเลยนะ
ผิดตอนซ้อมอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกนะเฮียแต่ถ้าผิดตอนเล่นจริงอ่ะเฮียจะทำยังไง งานก็ต้องเสีย แถมป้ายังต้องมาขายหน้าอีก
โอ้เจ๊คนเรามันต้องมีผิดพลาดกันบ้างเป็นธรรมดา แล้วงานเนี้ยก็เป็นการขึ้นชั้นพระเอกครั้งแรกของเฮียเขา แถมยังต้องออกไปแสดงข้างนอกต่อหน้าคนตั้งเยอะตั้งแยะ เฮียเขาต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา
แล้วมันไม่ใช่งานแรกของอ้วนแล้วไง อ้วนยังซ้อมดีไม่มีผิดเลยอ่ะ ของแบบนี้นะมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจมากกว่า
แต่เฮียเขา
พอเถอะอาหยง เลือเถียงกันไปเถียงกันมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ทะเลาะกันจนได้ เอาล่ะ ถ้าทุกคนยังไม่มีสมาธิก็จะไปทำอย่างอื่นก่อนก็แล้วกันนะ เออ หรือว่าเราจะไปเลือกซื้อผ้ามาตัดชุดใหม่ล่ะ งานนี้เป็นงานใหญ่เห็นม้าบอกว่าอยากได้ชุดใหม่สักสองสามชุดนะ
ก็ดีนะแจ้ ซ้อมไปอ่ะก็มีแต่โมโหไปซื้อผ้าดีกว่า
เฮีย ยอมเจ้มากเกินไปแล้วนะ ยิ่งยอมเขายิ่งได้ใจจะไม่รู้เลยว่าใครพี่ใครน้องอ่ะ